เออไปแปะมือเพื่อนเดี๋ยวแปะไม่ได้ไปแปะตรงนู้นเร็วไปแปะมือเพื่อน ไปแปะมือเพื่อน ไปแปะมือเพื่อนแปะมือเพื่อนก่อนแปะมือเพื่อนยังเออเออ อ่ะมามาตอบคำถาม ตอบคำถามตอบคำถาม เดี๋ยวไปกันเขาออกมาเร็วตอบคำถาม ตอบคำถาม ตอบคำถาม ไปการเขาไปการเขาอย่าให้เขาบอกคำตอบ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้า
สีเหลืองอยู่ไหนเนี่ย โอ้
แล้วสีน้ำเงินไปไหนอะ สีน้ำเงินไปไหนอะ ขอเสียงสีน้ำเงินหน่อย
พูดเลย เอาละสุมหัวกันแล้วทีนี้
เดี๋ยว
แหกกฎ
Limited Edition ได้แก่ทีม ทีม ทีมสีเขียวมีกี่คน สีเขียวมีกี่คน ไม่รู้ทีมสีแดงมีกี่คน ไม่รู้นะทีมที่ชนะได้แก่ทีม
น้ำเงินน้ำเงิน
ไปตั้งแต่รอบแรกแล้วน้ำเงินอะไปตั้งแต่รอบแรกแล้วทีมสี แดง
สีแดงทั้งหมดแถวตรง แต่แต่แต่พร้อม
เออเร็ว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 
นี่กูตกรอบได้ยังไงเนี่ย
แต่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  แต่แต่แต่เอาเหรอ
โอ้ ย
ปาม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 พร้อม
โตเอ้ย
ปามปามปามสามสี่ปามปามปาม ปามปามปาม ปามปามปาม ปามปามปามโอ้
เออสุดยอดมากๆนะฮะอ้าวเราเอาของรางวัลทั้งหมดให้หัวหน้าทีมเขาไปเลยมา
ภาษาสปามมาสิกันเลยนะว่า
เยี่ยมมากๆเลยเยี่ยมมากๆเลยอ่ะนะครับหัวหน้าทีมเดี๋ยวให้หัวหน้าทีมมอบให้นะครับเก่งมากเก่งมาก
ที่โหล
จะมีนุกเดินเคียงข้างและอยู่ข้างๆปายตลอดไปครับ
ก็ขอให้พี่ๆของผมในช่วงเดือนนี้แบบรอยยิ้มเป็นความสุข ให้พี่ๆทุกคนแล้วก็ให้ ครอบครัวป้าศรีให้ปายแบบนี้ไปนานๆค่ะ